วันนี้นะคะชีวิตโล่งๆของป้าทุนดีค่ะ ก็ไปทำบุญนะคะ ให้อิสรภาพกับปลาค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองริมแม่น้ำแม่กลองนะคะ
วันนี้นะคะป้าทุนดีมาปล่อยปลาค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีนะคะ ป้าจะบอกว่าปลาที่เนี่ยมีความพิเศษคือปล่อยปลายี่สกนะ ปลายี่สกเนี่ยเป็นปลาชนิด ที่มีอยู่แห่งเดียวในแม่น้ำแม่กลอง รู้จักแม่น้ำแม่กลองไหมคะ แม่น้ำแม่กลองไหลมาจากจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปออกปากอ่าวที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ป้าจะบอกว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ทำได้อะปล่อยปลา นี่นะคะ ป้าทำตัวอย่างให้ดูนะ อ๋อเลขธนบัตรป้า147อ่ะพี่ท่อมช่วยหน่อย ชัดไหม
147ครับ
ข้างหน้าอะไรคะ5778 147วันนี้พี่ท่อมถูกแน่เลยพี่ท่อมเป็นคนชอบ ไม้หลัง
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องท่า
คัจเฉวะโขตวังตะระมานะรูโปมะตังอมิตตาปุณะ อัคคะเหสุงทุโขหิลุทโธหิปุมะสมาคโมอัสสะสะนังโคชะปุตตานังคัจฉะ ข้าพเจ้าป้าทุนดีเกิดเมื่อ 10 กันยายน 2491 อายุ 76 ปี ได้ปล่อยปลาจำนวน 4 ตัว ขอปล่อยท่านทั้งหลายให้เป็นอิสระ หลุดจากพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาขอให้ท่านได้มีชีวิตที่แคล้วคลาด ปลอดภัยและพบความสุขความเจริญด้วยเถิด มีไหมพี่ต้อม จับวางได้เลยใช่ไหม
ป้าทุนดี
ซูมไหม
แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
อุ้ยทำไมไม่ยอมไป
แกก็เล่าเล่าไป
น้ำจะหมดแล้วไป
เรื่องพืชเรื่องท่า
ไปนะจ๊ะ
เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ แล้วแกก็เปิดมาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อย เป็นไร เพื่อป้าทุนดี
ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ที่เห็นเหลืองๆเนี่ยเป็นสะพานขึง เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ด้วยเหตุผลว่าเขาแก้ปัญหาการสร้างสะพานรางคู่ข้ามแม่น้ำแม่กลองอ่ะ ด้านล่างนี่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะจะมีระเบิดอยู่หลายลูกเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาคนงานอ่ะไปขุดหรือไปทำดำเนินการใดๆอ่ะนะ นักออกแบบเก่งมากเลยค่ะ ก็เลยใช้สะพานขึง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมี3สะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองคือ1สะพานขึง2สะพานจุฬาลงกรณ์และ3สะพานธนรัตน์นะคะ ข้ามแม่น้ำแม่กลอง เป็นบริเวณที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีเลยค่ะ